เอ้า
สวัสดี โอเค
<laughs> กันแล้วเหรอ
สวัสดีครับพี่ทุกคน
ตอนนี้เราอยู่ที่
ที่ไหนครับ
วัดพระบรมธาตุที่บ้านตากจังหวัดตากครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาไหว้พระ แล้วก็เราจะมาลองนี่กัน
นี่
นี่
มาดูว่าของเล่นใหม่จะเป็นยังไงคะ
คือ Insta สามหกศูนย์ go สาม
สามหกศูนย์
S ครับ เดี๋ยวเราจะติดตรงนี้นะ แล้วภาพที่ออกมามันจะเป็นยังไง
เป็นยังไง
เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ อันนี้ก็จะติดอยู่ตรงนี้นะครับผม
นี่แล้วเราก็จะไปลองกันนะคะ
นี่ ใช่ครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน
นี่
ตื่นเต้นมากเลย อันนี้คือการ test ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกนะคะ
ยังไม่ได้
ลุยค่ะ
test ที่ สี่ เค นะ อันนี้คือ test ที่แบบ อ่า สองจุดเจ็ด เค ห้าสิบ frame rate โอเค
โอเค
let's go โอเคครับผม เราก็จะเริ่มกันแล้วนะครับ อันนี้คือคุณแต้วนะครับผม อันนี้ผมจะเป็นเหมือน
ลุยครับ
โอเค let's let's go นี่
นี่เป็นบรรยากาศ บรรยากาศนะ
ใช่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะครับผม
พาไปข้าง
เป็น <laughs> ใช่ครับ เป็นทางเข้านะครับผม นี่บรรยากาศที่พระธาตุ
บ้านตาก
พระบรมธาตุบ้านตาก
เออหรือหลวงพ่อทันใจนั่นเองนะคะ
หลวงพ่อทันใจ
อืม
ใช่ หลวงพ่อทันใจบ้านตากที่เขาชอบมาขอพร มาบนบาน
ใช่
แล้วก็ได้โชคลาภนะครับผม
แล้วก็พระธาตุนี่เป็นพระธาตุของปีมะเมีย
พระธาตุปีมะเมีย ใช่ครับผม พอเราเดินมาถึงตรงนี้เราก็จะเจอกับสถานที่ที่เขาเรียกว่าอะไรครับ
จำหน่าย
ที่จำหน่าย ที่จำหน่ายแบบของ
ของไหว้ของ
ของไหว้เนาะ นี่ อันนี้ก็จะมี อันนี้เป็นสังฆทานเนาะ อันนี้เป็นสังฆทาน แล้วก็อันนู้นเป็นชุด ชุดไหว้ โอเค โอเคครับ นี่เราก็กำลังจะเข้าไปด้านในแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถอดรองเท้านะครับผม ถอดรองเท้าแล้วก็เดินเข้าไป นี่ครับผมเวลาที่เรา เราเข้ามาแล้วก็จะเห็น พระธาตุนะครับผมอยู่ทางด้านหน้าเลย นี่เห็นไหม แล้วเราก็เดินไปตามทางตรงด้านนี้นะครับ จะมีป้ายบอกอยู่ นี่เราเดินไปทางด้านนี้เลย จะมีป้ายบอกครับว่าเป็นวิหารหลวงพ่อทันใจให้ตรงไป ตรงนี้ก็จะมีเป็น ธูปเทียนนะครับ
ค่ะ
อืม
บูชาดอกไม้ธูปเทียนได้เลยนะคะ อันนี้เป็นเทียนสะเดาะเคราะห์เสริมสิริ
แล้วก็เดินเข้าไปทางนี้นะครับ เวลาเราไหว้เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาตรงนี้ เราเอาธูปมาแล้วก็จะมาจุดตรงนี้เนาะ
ใช่ค่ะหรือว่า
แล้วก็จะมาปัก
หรือว่ามี มีบูชาที่นี่ได้
ใช่
เอาธูปมา
ก็จะมาปักตรงนี้
ที่ปักตรงนี้ที่ปักเทียนตรงนี้เนาะ
ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็เดินมาตรงด้านนี้ ตรงนี้จะมีแบบ บูชาเทียนเนาะ
ใช่ค่ะ บูชาเทียนเลย
ครับ แล้วเราก็เดินเข้ามาที่อาคารหลังนี้
เพื่อจะมาไหว้
จะมาไหว้พระธาตุ
พระธาตุจะมีคำปักชื่ออยู่ตรงนี้
ใช่ครับผม ก็ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> นี่ ครับ ตรงนี้เลยนะครับ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปเดินรอบพระธาตุหนึ่งรอบ
ได้
สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ ร อิมานิ ติจีวรานิ
อันนี้เราก็จะเดินรอบๆพระธาตุนะครับ
สังฆทานานิ
เดี๋ยวเราจะดูว่า
ปะปาริวารานิ
รอบๆพระธาตุเป็นยังไงบ้าง
ปฏิคันหัน่ตุ
นี อย่างนี้เลย
อัมหังกัง
<laughs> มีคนติดกล้องนิดนึง
ทีครตัง
นี่ครับ แล้วบรรยากาศถ้าเราเดินก็จะประมาณนี้เลยครับผม
หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
นี่ครับ
ขอน้อมถวาย
โอ้บรรยากาศดีมาก
ผ้าไตรจีวร เครื่องสังฆทาน
<laughs>
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อันนี้คือกล้องของเราคือติดตรงหน้าอกอยู่นะครับผม
แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์
มันก็จะทำให้เราค่อนข้างสบาย
จงรับ ผ้าไตรจีวร
เพราะว่าเราไม่ต้องถือ ถือ
เครื่องสังฆทาน
แล้วเหลือมือ
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
อ่ะเดี๋ยวให้ดู
ขอข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่
เพื่อประโยชน์
นี่ครับ อันนี้กล้องติดอยู่ตรงหน้าอกอยู่นะครับทุกคน
และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
นี่
มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย พี่ป้าน้าอา ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง และขอให้ข้าพเจ้า
นี่นะครับเมื่อกี้ที่เราพาไปที่
จงมีความสุขความเจริญ
ที่แบบไปรับสังฆทาน ก็จะมา
ที่กาลนานเทิญ
ถวายสังฆทานกันตรงด้านนี้นะครับ
สาธุ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของ พระธาตุนะครับผม
ใช่ค่ะ นี่เราเดิน
นี่ให้ดู
ตรงนี้ใช่ไหม
พระธาตุตรงนี้ มันก็จะมีในส่วนของ เครื่องรางของขลัง
วัตถุมงคลอืม มีวัตถุมงคล
หลากหลายเลย ใช่ ก็นี่มี เจ้าทันใจด้วย นี่ครับ
พาแปะทองไหมคะ
หืม
เอามือแปะทอง
<laughs> นี่แปะทอง จุ้ม อ๋อ นี่ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายแบบ
แบบใช้มือ
นี่นะครับ ใช้มือแปะทองครับ
เรามีมือแบบอันนั้นอยู่อะ
ตึม มาทุกคนได้บุญนะครับ
นะสาธุจ้า
สาธุนะครับ ตึม อ่า ได้บุญนะครับ เอาตรงยอดเลย
เออ
นี่ จุ่ม สุดยอดไปเลย โอเค แล้วก็ตรงนี้ ก็จะมีเขียนผ้านะครับผม นี่ผ้า ใช่ นี่ อันนี้ก็จะครบหนึ่งรอบ นี่ก็จะครบหนึ่งรอบนะครับคน แต่ว่าเราจะพูดเบานิดนึง <laughs> เพราะว่าเป็น
ข้างในต้องสงบ
ในวัดเออ
ใช้เสียงแบบสุภาพ
ใช่แล้ว อ่า นี่เราก็ออกมาแล้วนะครับ เรา ตรงนี้ก็จะมีเป็น มูลนิธิ
อืม
ใช่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนที่เดินออกมาจาก
ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
นี่ก็จะเจอประมาณนี้ เป็นไงบ้างครับ วันนี้พามา
มีความสุขไหม
ใช่ นี่ครับ บรรยากาศประมาณนี้เลย มีใครเคยพาเคยมาบ้าง
หนูเคย หนูเคยมา
ไม่เคยมา นี่นะครับ เราติดกล้องอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ นะครับผม แล้วเราก็เดินถ่ายแล้วก็พูดก็
พูดได้เลย
จากบริเวณ ปากที่เราพูดจนถึงกล้องเนี่ยก็จะประมาณนี้ แต่เมื่อกี้เราเข้าไป ด้านในก็จะแบบ
พูดพูดเบาหน่อย
พูดเบานิดนึงนะครับผม
อันนี้จะดังกัน
แต่ที่ดังละ เดี๋ยวมาดูกันว่า เอ่อ
คลิปเราจะเป็นยังไง
คลิปเราจะเป็นยังไงจากนี่ครับผม
จากหนึ่ง
Insta สามหกศูนย์
สาม อ่า
go สาม S
เออ
ซึ่งจริงๆก็จะมีจอให้ด้วยนะครับ ให้เราดูด้วยนะครับว่า เป็นยังไงบ้างครับ โอเคครับ โอเค สวัสดีคร
เราดูคัลิปนะคะ
บ รอดูคลิปครับ <laughs> ผมก็รอดูเหมือนกัน
มีมีแล้วเราสามารถดูได้
นี่อยู่ตรงนี้
อ่า
ตึ๊ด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  ตรงนี้ก็จะมีของขายนะครับผม
ข้าวเม่า แคบหมู กล้วยตาก
แคบหมู ของฝาก
ของฝากนี่
ลอตเตอรี่
<laughs>
นี่ โอเค
ตรงนู้นนี่ตรงนู้น
เดี๋ยวเราเดินไปดู
ฮะ
พระองค์ใหญ่
หมดแล้ว
ตรงนี้คือที่จอดรถนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถ มีที่จอดรถเยอะแยะเลย แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นพระนะครับผม องค์ใหญ่นะครับผม หลวงพ่อทันใจองค์ใหญ่ นี่ โอเค let's go เอาคุณเต้า บ๊ายบายหน่อย